สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ของช่องพระเหรียญสายภูพานทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เช่นเคยนะครับ วันนี้ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ วันนี้ก็ จะได้นำเสนอนะครับ วันนี้เราย้อนนะครับ หลังจากที่เราไประยองนะครับ ไปดูเหรียญของหลวงพ่อทองสุข นะครับ ไปดูเหรียญของหลวงปู่บุญมา วันนี้เราย้อนมาที่นครสวรรค์นะครับ กลับมาที่สายนครสวรรค์นะครับ ก็คือหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนทานทหารนะครับ อยู่ที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็กลับมาชมเหรียญอีก หนึ่งรุ่นนะที่เคยทำไปแล้วแหละนะครับ ก็คือ เหรียญรุ่นเสือคาบดาบสามนะครับ ก็เคยทำไปแล้วประมาณคลิปสองคลิปนะครับสำหรับเสือคาบดาบสามนะครับ วันนี้ก็เอามาชมความสวยแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าทำไม เสือคาบดาบนะครับ เสือคาบดาบเนี่ยนะครับนี่ วันนี้ปิดกล่องไม่ได้นะครับเขาเป็นเลี่ยมมา เดี๋ยววันนี้เอามาเอาความเอาของสวยมาให้ชมเนาะ อันนี้นะครับเสือคาบดาบสาม กล่องจะมีสองแบบ อันนี้แบบจอง แบบจอง อันนี้แบบลุ้นเนื้อนะครับ อาจจะเก่าไปแล้วนะครับ อาจจะเก่าหน่อยแต่ว่าแท้แน่นอนนะครับ เพราะว่าอาจจะ ถูอาจจะเสียดสีต่างๆนะครับ อ่าทำไมเสือคาบดาบสามนี่ถึง นะครับ ถึง ราคาแรงนะครับ ราคาแรง ตอนนี้ลุ้นเนื้อ จะแตะ สองพัน แล้วนะครับ ลุ้นเนื้อเนี่ยลุ้นเนื้อแบบนี้นะครับ แต่ยังไม่แกะเนี่ยจะแตะ สองพัน แล้วนะครับ ส่วนจองนี้เขาจองมาตั้งแต่ตอนพระยังไม่ออกนะครับ ตรงนี้ก็เอามาฝาก ตอนนี้ ก็เล่นกัน โอ้โห หนักเหลือเกินนะครับสำหรับเสือคาบดาบสาม เดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์นะครับ เรามาวิเคราะห์ว่าทำไมเสือคาบดาบสามถึง ถึงเล่นแรงราคาแรงเหลือเกินนะครับ ทำไมบางรุ่นราคาไม่แรงอ่ะแต่เราจะไม่พูดถึงนะครับ เราจะพูดถึงเฉพาะรุ่นเสือคาบดาบ อ่ะ ประเด็นแรกนะครับ ประเด็นแรกผมคิดว่า หนึ่งนะครับ ท่านดู ทำไมเสือคาบดาบถึงแพงใช่ไหมครับ หนึ่งก็คือ ความสวยอ่า ผมให้มาอันดับหนึ่งเลยนะครับเหรียญเสือคาบดาบ นะครับก็คือความสวยของเหรียญนะครับ โอ้นี่ครับท่านดูอันนี้เป็นชุดจองนะเป็นชุดกรรมการกับกล่องนี้ เหรียญนี้ <laughs> ไม่ต้องทักมานะครับมีเจ้าของแล้วนะครับ <laughs> เขามีเจ้าของแล้วก็คือมีลูกค้าไปแล้วนะลูกค้าสั่งให้ผมหานะครับผมก็จัดดำเนินการหาให้ตามราคาที่เราคุยกัน เหรียญนี้ไม่ต้องทักมาถามผมนะครับ มีเจ้าของเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้จะส่ง นะครับผมจึงต้องรีบทำคลิปไว้ให้ <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีคลิปทำนะครับก็เลยขอทำคลิปก่อนนะครับนี้จะส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับพรุ่งนี้ นะครับเหตุผลที่เสือคาบดาบ แรงหนึ่งความสวยท่านดู สวยไหมล่ะครับ นี่นะครับ นี่เป็นชุดกรรมการใหญ่นะครับชุดกรรมการใหญ่ นะชุดกรรมการใหญ่มันจะมีชุดกรรมการใหญ่กับกรรมการเล็กถ้าชุดกรรมการใหญ่ด้านหลังจะเป็นลายธงชาติทั้งสองหน้า แต่ถ้าเป็นชุดกรรมการเล็กผมเคยทำไปแล้วนะลองลองย้อนไปด้วยด้านหลังจะเป็นหลังเสือนะครับด้านหลังจะเป็นหลังเสือสองตัวนะครับอันนี้ชุดกรรมการใหญ่ ประเด็นแรกก็คือ ความสวย ไม่ต้องพูดถึงนะครับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ ผมว่าติดหนึ่งในห้า ที่มีความสวยสำหรับเสือคาบดาบนะครับ หลายๆเหรียญที่รุ่นหลายๆรุ่นที่ออกมานะเสือคาบดาบนี่ติดหนึ่งในห้าแน่นอนนะครับต้องมีชื่อในนั้นถ้ามีจัดอันดับหรือว่าความนิยมต่างๆนะต้องมีเสือคาบดาบ นะครับต้องมีเสือคาบดาบนะครับประเด็นแรกนะครับก็คือความสวยประเด็นที่สอง ทีมงาน นะทีมงานนะครับนี่ผมมี ภาพนะครับเวลาปลุกเสกนะครับเวลาปลุกเสก ทีมงานของเสือคาบดาบเขาจะ เข้มแข็งนะผมว่านะ เขาเป็นทีมที่เข้มแข็งนะเขาจะมีเสื้อทีมมีอะไรต่างๆแล้วก็ ช่วงของการไลฟ์สดอะไรต่างๆนะครับทีมงานเขาจะค่อนข้างเข้มแข็งนะ ผมนี่เป็น เอฟ ซี เอฟ ซี ของทีมงานนี้เลยนะครับผมก็ไปติดตามได้หลายหลายท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่เลยของวงการนะครับก็คือคุณพงพร้าวนี่ครับ ถ้ากล่องแท้นี่ครับพงพร้าวพระเครื่องโคราช นะครับนี่คือผมนี่เป็น เอฟ ซี ของเขาเลยนะครับ เอฟ ซี ของทีมงานเสือคาบดาบเลยก็ติดตามมาตั้งแต่เสือหนึ่งเสือสองเสือสาม นะครับแล้วก็ตามไปดูที่หลวงปู่ หลวงปู่บุญมาแล้วก็หลวงพ่อทองด้วยตอนนี้หลวงพ่อทองทีมงานเสือคาบดาบเป็นทีมงานสร้างเดียวกันกับหลวงพ่อพัฒน์นะครับทีมงานเสือคาบดาบของหลวงพ่อทองเป็นทีมงานเดียวกันกับหลวงพ่อพัฒน์ ท่านดูทีมงานเขาเข้มแข็งนะครับนะค่อนข้างเข้มแข็งเลยนะครับ นี่คือประเด็นที่สองประเด็นแรกความสวยประเด็นที่สองทีมงานดีนะครับทีมงานดีจึงทำให้ราคาของเสือคาบดาบนั้นไม่มีตกครับพี่ๆครับ ราคานั้นโอ้โหมีแต่จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประเด็นที่สามนะครับนี่ครับการร่วมทำบุญการอะไรต่างๆทีมงานนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับไม่เป็น สองรองใครนะครับไม่เป็นสองรองใครในเรื่องของการร่วมทำบุญการจัดสร้างนะครับไม่ใช่ว่าบางทีมงาน สร้างอย่างเดียวนะครับ <laughs> สร้างอย่างเดียวไม่ร่วมอะไรเลยกับทางวัดหรือว่าร่วมเล็กๆน้อยๆนะครับ เน้นที่ เขาเรียกว่าพุทธพาณิชย์มากเกินไปแต่ทีมงานนี้ไม่ใช่นะครับ เรื่องของการทำบุญนี้ก็คือสุดยอดอีกหนึ่งทีมงานเลยก็ว่าได้นะครับทุกๆเกจินะครับที่ผมติดตามนะครับเขามีความชัดเจนนะครับในเรื่องของ การร่วมทำบุญต่างๆนะครับแล้วก็การ ทำนุบำรุง วัดนะครับที่ สร้างวัตถุมงคลอยู่แล้วนะครับนี่คือประเด็น ที่สามนะครับก็คือการร่วมทำบุญต่างๆชัดเจนนะครับและสุดท้าย ที่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของทีมงานนี้นะครับผมคิดว่านะครับก็คือเรื่องของการไม่ทิ้งงานนะครับไม่ใช่ว่าสร้างพระแล้วเขาทิ้งไปเลยนะครับไม่ได้มาตามเก็บ บางบางครั้งผมเห็นเขามาตามเก็บเนื้อบนๆเลยนะใครมีเนี่ยเขาเลขสวยๆเนี่ยทีมงานนี้จะมาตามเก็บเลยนะครับ แสดงว่าอะไรมันบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกว่าเขาไม่ได้ทิ้งงานที่เขาสร้างขึ้นมานะครับเขามาตามมาเก็บเนื้อทองคำเนื้อเงิน หรือเลขที่สวยๆเลขเก้าเก้าเลขอะไรแบบนี้นะครับ เห็นหลายๆคนครับของทีมงานนี้มาตามเก็บนะครับ แสดงว่าสิ่งที่เขาสร้างออกมานั้น เขาไม่ได้ทิ้งงานนะครับก็มันจึงทำให้ราคาของเหรียญเสือคาบดาบนั้น ไม่มีลดเลยมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่คือประเด็นที่ผมมาพูดและวันนี้ผมก็เอาเหรียญสวยๆมาให้ชม นี่เป็นชุดกรรมการใหญ่รายการที่สิบนะครับเป็นรายการที่สิบเนื้อสัตตะ ลงยาธงชาติหน้ากากเงินนะครับ มีเจ้าของแล้วย้ำนะครับเหรียญนี้มีเจ้าของแล้วแต่ถ้าท่านใดอยากได้ก็ ลองทักทายกันมาได้เผื่อผมหาให้ได้อีกอันนี้เขาสั่งผมไว้เลยนะครับ สั่งให้ผมไปหากับทีมหัวสายที่ผมมีอ่า connection หรือว่าการติดต่อนะครับกับทีมที่พี่ๆที่เขายกยกลังหรือว่าเขายก จองมาก็ไปขอแบ่งกับเขานะครับอันนี้ไปขอแบ่งจาก สร้อยคอเขาเลยนะครับเขาใส่กรอบเขาเลี่ยมไว้ทุกอย่างเลี่ยมกันน้ำไว้เรียบร้อยนะครับเหรียญนี้นะครับเลี่ยมไว้เรียบร้อยพร้อมขึ้นคอเลยยกเว้นจากเปลี่ยนกรอบให้เป็นกรอบทอง <laughs> นะครับนี่ครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญนี้ก็จะมี มันสะท้อนแสงไฟครับมันจะต่อมันจะพิมพ์คำว่ากรรมการนะครับ ถ้าท่านเห็นนะครับ ผมชี้ให้ดูแป๊บนึงนะครับ มันจะมีคำว่ากรรมการอยู่ช่วงนี้นะครับแต่มันสีน้ำเงินด้วยกันนี่นี่ครับถ้าท่านเห็นตัวหนังสือนะครับเราต้องส่องเนื่องจากมันทั้งเลี่ยมด้วยแล้วก็ใส่กรอบไว้ด้วยนะครับ มันจะมีคำว่ากรรมการแล้วก็มีหมายเลขช่วงนี้นะครับนี่ครับเลขแปดหรือเปล่าครับนี่นะครับ นี่นะครับหมายเลขจะอยู่ตรงนี้นะครับกรรมการนะครับเนื่องจากมันเลี่ยมแล้วเลี่ยมค่อนข้างหนาเลยนะครับเจ้าของเดิม นะครับ นะจะเลี่ยมไว้ กรอบยกเว้นเจ้าของใหม่อยากไปใส่กรอบทองเนาะ <laughs> นะครับอันนี้ก็เอามาให้ชมนะครับสำหรับเสือคาบดาบอันนี้ชุดกรรมการเหลืออีกหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญนี้ก็มีคนจองแล้วเหมือนกัน <laughs> เลยขอทำคลิปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเพิ่งได้มานะครับไม่ได้โพสต์เลยนะครับปกติผมจะโพสต์ที่ช่องของผมนะใครยังไม่กดถูกใจกดไว้เลยนะครับผมจะโพสต์ในช่องของผมไว้นะครับตรงชุมชนนะครับ อ่าอันนี้ยังซีลเดิมนี่ครับซีลเดิมจะเป็นซีลซีลเดิมไหมโอ้เขาฉีกแล้วนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นลายเสือดาวนะครับ ลายเสือดาวรายการที่สี่สิบสามนะครับนี่จะมีหมายเลขรายการนะครับแบบรุ่นเนื้อนะเหรียญนี้เป็นแบบเหรียญรุ่นเนื้อ นะครับ นี่ครับพิเศษนะครับอันนี้ พิเศษนะครับพิเศษก็คือด้านหลังจะเป็นบูชาครูนะครับแล้วก็มีหมายเลขโค้ดนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับปกติด้านหลังจะเป็นหลังเสือนะถ้าใครเคยดูคลิปของผมนะครับด้านหลังจะเป็นหลังเสือแต่ถ้าด้านหลังองค์ไหนมี มีองค์บูชาครูแบบนี้เขาเรียกว่าชุดพิเศษนี่ครับลงยาจีวรด้วยสวยๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับนี่ก็คือความสวยแล้วก็ วันนี้เรามาวิเคราะห์และก็มาชมความสวยว่าทำไมเสือคาบดาบถึงมีราคาแพงนะครับผมก็ให้เหตุผลไปสี่ประเด็นหลักๆหนึ่งนะครับความสวยของงานนี่ครับดูความได้ครับการลงยาการอะไรไม่มีเลอะแน่นอนครับทีมงานนี้นะครับการใส่ใจรายละเอียดนะครับก็คือก็ไม่เอาเปรียบลูกค้านั่นเอง สอง ทีมงานผู้สร้างครับเข้มแข็งเหลือเกินนะครับทีมงานของเสือคาบดาบสาม การร่วมทำบุญต่างๆนะครับแล้วก็สี่การไม่ทิ้งงานนะครับดังนั้นก็เอามาฝากนะครับแล้วก็เล่นได้ยาวๆครับใครเก็บเสือคาบดาบผมบอกไว้เลยนะครับราคามีแต่จะไปข้างหน้านะครับ ถ้าวันไหนหลวงพ่อหยุดสร้างเหรียญนะครับเพื่อที่จะพักนะครับการหยุดสร้างเหรียญนะครับราคาเสือคาบดาบผมว่าไปไกลแน่นอนดังนั้นนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อกันมาไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากได้รุ่นไหนนะครับก็มีเยอะเลยสำหรับหลวงพ่อพัฒน์นะครับตรงนี้ก็เอามาฝาก แล้วก็ถ้าทีมงาน เสือคาบดาบมาดูคลิปผมนะอย่าลืมนะครับส่งเสื้อหรือว่าส่งอะไรให้ผมด้วยนะครับ <laughs> ผมเป็น เอฟ ซี ของของทีมงานนี้เลยนะครับอย่าลืมสนับสนุนน้องด้วยแล้วก็กดถูกใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของน้องในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ